ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทางจังหวัด พระนครศรีอยุธยาที่ให้งบในการจัดการดำเนินการ และขอขอบคุณสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบห้า จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ให้การดำเนินการด้านสถานที่และผู้ประสานงานเป็นอย่างดี สำหรับการอบรมในครั้งนี้ทั้งห้ารุ่น มีความภูมิใจและก็ดีใจมากๆเพราะว่า น้องๆพี่ๆที่ได้รับการอบรมทุกคน ได้รับการฝึกฝนด้านการเป็นวิทยากรที่ดี มีประสิทธิภาพ และกับผมเองก็มีความมุ่งหวังว่าเขาจะนำเอาความรู้ไปสร้างสรรค์ประสบการณ์ต่อยอดให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับ
ก็จริงๆต้องขอบคุณทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับที่ เห็นความสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับเพื่อให้มีสามารถความสามารถในการสอนงาน นะครับซึ่ง ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบห้า พระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับดำเนินการฝึกมาแล้วเนี่ย ทั้งหมด ห้ารุ่นนะครับได้ผลการตอบรับเป็นอย่างดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับวิทยากรอิสระแรงงานในสถานประกอบกิจการ รวมถึงนะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับทั้งหลายเนี่ยนะครับได้เข้ามาฝึกอบรมกัน แล้วก็นะครับนำความรู้ไปใช้ นะครับในหลายๆพื้นที่นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทั้งผู้มีส่วนร่วมทุกส่วนนะครับ รวมถึงนะครับผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็ได้มาฝึกนะคะในเรื่องของการเป็นวิทยากรนะคะในเรื่องของการ เทคนิคการสอนนะคะบอกเลยนะคะว่าในการมาเรียน ในครั้งนี้นะคะเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพนะคะในการที่จะ หารายได้นะคะหรือในการที่จะใช้ชีวิตในช่วงของโควิดหรือสถานการณ์ที่ทำให้ชีวิตเราพลิกผันนะคะซึ่งนะคะในการที่มาครั้งนี้สิ่งประโยชน์ที่ได้รับนะคะก็คือ การได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของการสอนการเป็นวิทยากร ซึ่งอาจารย์นะคะได้สอนเราทุกอย่างเลยนะคะในเรื่องของขั้นตอนการเป็น วิทยากรนะคะทำให้มองว่านะคะศักยภาพของเราเนี่ยนะคะจะเพิ่มขึ้นนะคะเราต้องมีอาจารย์สอนนะคะต้องมีการ วางแผนงานนะคะต้องมีการฝึกการปฏิบัตินะคะบอกเลยนะคะว่าสามสิบชั่วโมงนะคะที่ได้มาเล่าเรียนที่นี่นะคะทำให้มีศักยภาพเพิ่มขึ้น
วันนี้ได้มาอบรมเรื่องเทคนิคการสอน สนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้มากมาย มีวิธีการเตรียมการสอนที่ดีจากอาจารย์นะคะ ขอเชิญเพื่อนๆพี่ๆมาอบรมด้วยกันค่ะ
ถือว่าได้รับความรู้นะครับได้เทคนิคนะครับในเรื่องเทคนิคการสอนนะครับเหมาะมากที่สุดนะครับสำหรับใครที่จะ นำไปเป็นวิทยากรนะครับก็ดีนะครับหรือจะ ไปทางด้านพิธีกรนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เป็นการสอนงาน ซึ่ง มีหลักสูตรตรงนี้อยู่แล้วนะครับเป็นที่ ท่านอาจารย์ได้สั่งสอนมาก็คือสิบสองขั้นตอนนะครับให้นำไปใช้นำไปปฏิบัติได้นะครับ
กับการที่ได้เรียนหลักสูตรนี้ทำให้เรารู้จักจากการที่เราไม่รู้จักกระบวนการวิธีการหรือรายละเอียดต่างๆนะคะทำให้เราได้รู้จักค่ะว่ากระบวนการที่จะสอนงานต้องเริ่มต้นด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะไล่เรียงลงไป ซึ่งมีผลดีกับการที่เราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคการประกอบอาชีพใดๆ หรือแม้กระทั่งสายงานใดๆ ที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ ต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆในยุคนี้นะคะ เนื่องจากว่าการสื่อสารออกไปเพื่อที่จะให้ได้ผลดีที่สุดนั้น มันต้องผ่านกระบวนการนะคะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีครับที่ว่าเราได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้สิ่งที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้นะครับ และสิ่งที่เราอยากรู้เราก็ไปศึกษาด้วยตัวเองนะครับและเรา ขอให้ทุกท่านที่เก็บเกี่ยวความรู้ ในห้าวันนี้ทุกคนให้ไปใช้ ไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นอาชีพก็ได้แต่ไปปรับใช้กับ ในบ้าน ของท่านและการทำงานของท่านนะครับควบคุมการทำงานดูแลความละเอียดก็จะเพิ่มมากขึ้น และต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์วิทยากรทั้งสามที่มาช่วยสอนนะครับแล้วก็ นำสิ่งดีๆให้กับพวกเรานะครับพวกเราอยู่ เขตบ้านไหนอำเภอไหนเราไม่รู้แต่เราได้มารู้จักเป็นเพื่อนกันนะครับก็ เป็นสิ่งดีๆและสิ่งที่ดีที่สุดก็คือตัวเรานะครับกลับไปปรับ ตัวเราให้เรียนรู้เพิ่มเติมหรือ ให้เก่งขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ทั้งสามท่านนะครับสวัสดีครับ